อุทยานหลวงราชพฤกษ์ภายใต้การดำเนินงานของสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนสถานที่ซึ่งได้รับการขนานนามว่าตราการตาพันพ์พฤกษาแหล่งล้ำค่าแห่งการเรียนรู้มุ่งสู่การท่องเที่ยวที่ยั่งยืนมีการสำรวจปัญหาความต้องการและประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการทั้งในรูปแบบออนไลน์และรูปแบบออฟไลน์ ศูนย์รวมของความงามทางธรรมชาติพื้นที่พักผ่อนของประชาชนและแหล่งบริการภาครัฐที่ก้าวทันโลกอย่างไม่หยุดยัง้งด้วยวิสัยทัศน์เป็นแหล่งเรียนรู้และบริการด้านครกษศาสตร์เพื่อประชาชนอย่างยั่งยืนและพันธกิจสำคัญเพื่อพัฒนาและให้บริการประชาชนอย่างเป็นระบบเป็นมาตรฐานบนพื้นฐานของความเข้าใจในความต้องการของประชาชนทุกกลุ่มทีน่นี่จึงไม่ได้เป็นเพียงอุทยาน แต่คือพื้นที่ที่ประชาชนเข้าถึงได้จริงเนื่องจากอุทยานหลวงราชพฤกษ์มีพื้นที่ทั้งหมด470ไร่จึงทำให้การเข้าถึงการให้บริการในแต่ละจุดมีการเข้าถึงยากและมีความซับซ้อนของพื้นที่การเข้าถึงข้อมูลที่ไม่ทั่วถึงและระบบบริการที่อาจยังไม่ตอบโจทย์ทุกกลุ่มผู้รับบริการ เราจึงยกระดับมาตรฐานและิเริ่มโครงการพัฒนามาตรฐานและการให้บริการเพื่อให้ผู้รับบริการได้รับประสบการณ์ที่สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาอุทยานหลวงเร่าชพฤกษ์ไม่ได้มีดีแค่ความสวยงามแต่ยังมุ่งพัฒนาการบริการอย่างเป็นระบบตามแนวทาง ศูนย์ราชการสะดวกโดยมีการสำรวจความต้องการและความพึงพอใจทั้งในรูปแบบออนไลน์ line, และออฟไลน์ line, อย่างต่อเนื่องในด้านกายภาพเราได้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับผู้ใช้บริการทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมทั้งจุดพักผ่อนอาคารบริการข้อมูลที่จอดรถพิเศษรถเข็นห้องน้ำคนพิการน้ำดื่มสะอาด พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยครอบคลุมทั่วพื้นที่และอาคารบริการข้อมูลได้เพิ่มการให้บริการใหม่ไม่ว่าจะเป็นของหายได้คืนและการบริการน้ำดื่มด้านคุณภาพการบริการเราเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่8นาฬิกาถึง18นาฬิกาไม่มีพักกลางวัน มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกตลอดวันและยังใช้เทคโนโลยีสนับสนุนการบริการนอกเวลาผ่านระบบตอบกลับอัตโนมัติและแชทบอทนอกจากนี้เรายังพัฒนาบริการผ่านแพลตฟอร์ม l i น์ OA เพื่อประชาสัมพันธ์และจัดการข้อมูลโดยไม่เพิ่มงบประมาณรวมถึงใช้ QR Code ในกิจกรรมต่างๆเพื่อให้ที่นี่เป็นศูนย์บริการที่สะดวกรวดเร็ว ครบจบในที่เดียวภายในหนึ่งนาทีเพื่อเข้าถึงทุกคนอย่างแท้จริงความสำเร็จในการพัฒนาการบริการเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ทำงานด้วยความเข้าใจในความต้องการของผู้รับบริการแม้จะต้องเผชิญข้อจำกัดในด้านต่างๆแต่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ ยังคงเดินหน้าเพื่อสร้างระบบบริการที่สะดวกรวดเร็วและเข้าถึงได้อย่างแท้จริงสิ่งที่การันตีความสำเร็จของเราได้ดีที่สุดไม่ใช่เพียงรางวัลในระดับจังหวัดหรือประเทศแต่คือเสียงตอบรับจากผู้ใช้บริการจริงที่สะท้อนว่าการเปลี่ยนแปลงนี้สัมผัสได้ที่นี่พนักงานบริการดีมากค่ะให้ข้อมูลในส่วนดีมากแล้วก็ ที่จอดรถและป้ายบอกทางตลอดค่ะเพราะสำหรับเราการให้บริการที่ดีไม่ใช่ภารกิจชั่วคราวแต่เป็นความตั้งใจที่จะดูแลผู้รับบริการด้วยมาตรฐานที่ยั่งยืนอุทยานหลวงราชพฤกษ์ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาและยกระดับการให้บริการสู่ระบบดิจิทัลอย่างต่อเนื่องโดยส่งเสริมการใช้ e-service เพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าชมและการเข้าถึงข้อมูลต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพควบคู่ไปกับการขยายพื้นที่และรูปแบบการให้บริการให้ครอบคลุมและตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการในทุกกลุ่มอีกทั้งยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะบุคลากรเพื่อให้สอดรับกับความเปลี่ยนแปลงของสังคมและเทคโนโลยีในอนาคต เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาและยกระดับมาตรฐานการให้บริการที่ดียิ่งขึ้นเพื่อความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายและสร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาใช้บริการจากทั่วทุกมุมโลก